เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ลูกๆทั้งหลาย โชคดียังมีลมหายใจให้ทักทายกันค่ะ ยิ้มให้กันนะลูกนะ คนใกล้ตัว เรายิ้มให้กัน เรามองหน้ากันด้วยจิตที่ปรารถนาดี ส่งออกไปในรอยยิ้ม ส่งออกไปในแววตาและท่าทาง และจะทำให้สถานที่ตรงนั้นสงบสันติสุข เรื่องราวที่ขัดแย้งกันมาเมื่อวานหรือตอนเช้านี้ เราก็จะผ่อนคลายไปนะลูกนะ อย่าเอาชนะค้าคานกันนะ อะไรก็แล้วแต่ถ้าเรายอมอันนั้นคือเราได้กำไร เรายอมให้เขาได้เปรียบ ยอมให้เขาชนะ ยอมให้เขามีความสุข เรานั้นได้ชำระกรรมชำระเวรใช้หนี้ใช้สิน ใช้หนี้กรรมใช้หนี้เวรอาจจะทำกันมาหลายภพหลายชาติ ชาติที่แล้วนั่นแหละเราจำไม่ได้หรอกเราระลึกชาติไม่ได้ เพราะเรายังไม่จิตของเรายังไม่สะอาดนั่นเอง ที่จริงถ้าเราทำจิตให้สะอาดบริสุทธิ์แล้วนะ สติเข้มแข็งแล้วนะ เราจะระลึกชาติได้เลยว่าคนที่เรากำลังทะเลาะกันอยู่นั่นนะมันเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาชาติที่แล้วนั่นเอง อาจจะเป็นคู่กรณีกันมาเรื่องทรัพย์สินเงินทองเรื่องหัวใจเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องการทำงานเรื่องครอบครัว มันจะมีเหตุและปัจจัยให้เรามาทะเลาะกันในชาตินี้นะ ทำอะไรก็ไม่ถูกไปหมดเลยเนี่ยเขาจะขวางหูขวางตาเขาน่ะนะ แสดงว่าเราทำเขามาก่อนนั่นเองเขามาเอาคืนในชาตินี้นะ เห็นแล้วยังลูกๆทั้งหลาย อันนี้พระพุทธองค์สอนไว้เลยกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ นะกรรมใดๆที่เราทำไว้กับใครก็แล้วแต่ในชาติไหนๆก็แล้วแต่ มันจะไม่หายไปไหน มันจะเป็น memory นะคะ บันทึกกรรมไว้ในจิตใต้สำนึกนั่นเอง เราจะเกิดมาชาติไหนๆเขาก็จะตามมานะคะ อาจจะอยู่คนละภูมิอย่างเช่น เราอาจจะเป็นมนุษย์ เขาอาจจะเกิดมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือเราเกิดมาเป็นผู้หญิงเขามาเป็นผู้ชาย เราเกิดมาเป็นพ่อแม่เขามาเป็นลูกอะไรก็ได้ มันจะสลับสับเปลี่ยนกันอยู่ในตรงนั้นแหละ แต่ว่ามาให้เราใช้หนี้นะ การชดใช้หนี้ถ้าไม่ได้ใช้กันนี่มันจะต้องต่อเนื่องสืบยอดนะคะ สืบทอดไปอีกภพชาติหนึ่งเลย มันจะไม่หายไปไหน มันจะบันทึกกฎกรรมไว้ในจิตใต้สำนึก เป็น นะเขาเรียกว่าอนุสัยกิเลสนั่นเอง มันจะพาเราไปผุดไปเกิด แล้วก็เจอกัน แล้วก็ให้ชดใช้ ถ้าอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันเกิดขึ้นกับเราเป็นเรื่องดีเรื่องร้ายหรือเรื่องโหดอะไรก็แล้วแต่ ให้เรายอมนะ ออมชอม ยอมลดลาวาศอก ยอมให้เขาชนะ อย่ายอมให้เขาได้เปรียบจะเป็นทรัพย์สินเงินทองหรือว่าความรู้สึกหรือจะเป็นครอบครัวหน้าที่การงานทรัพย์สินเงินทองยอมทุกอย่างแล้วเราจะใช้หนี้กันแล้วชาติต่อไปแล้วก็ไม่ต้องมาเจอกันแล้ว ใช้ชาตินี้ให้หมดเลยอาศัยลมหายใจสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้ม อันนี้ได้ใช้หนี้มากมายเลยนะคะพระพุทธองค์ก็แนะนำส่งเสริมสอนเราว่าแค่ช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นแผลบๆเนี่ยนะเราอยู่กับภายในนี่นะสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มได้ใช้หนี้มากมายหลายภพหลายชาติ ทีนี้เรามาตั้งใจเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงมันทำไมจะใช้ไม่ได้ อะไรอะไรมันจะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะใช้หนี้ตอนที่เราปฏิบัตินะมันจะทุกข์มาก มันจะทุกข์ทรมานขณะเราสูดลมกลั้นลมนั่นเองนะคะพอปล่อยลมมันจะหลุดพ้นแล้วมันเป็นเขาเรียกว่ามันหลุดพ้นไปทีละนิดทีละหน่อยทีละเปราะทุกครั้งเวลาเราสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มไว้เนี่ยมันจะได้ใช้หนี้ตรงนี้เองหนี้ที่ไม่อาจจะใช้ด้วยทรัพย์สินเงินทองในชาตินี้นะแต่มันใช้ด้วยความรู้สึกข้ามภพข้ามชาตินี่ข้ามภพข้ามชาติต้องใช้ด้วยความรู้สึก นี่แหละลูกๆทั้งหลายจะได้ใช้หนี้กันตรงนี้เอง อย่าไปหาวิธีที่ไหนเลยเอาตรงนี้นะคะเอาวินาทีนี้เอาลมหายใจขณะนี้นั่นเองแม่มาแนะนำให้ลูกแล้วนะ ถ้าลูกไม่คว้าไว้ไม่ปฏิบัติตามลูกก็จะพลาดโอกาสนะ จะพลาดเลยนะ แต่ถ้าใครมีสติอยู่กับลมหายใจอยู่ในสติปัฏฐานสี่อานาปานสติ อยู่ในสัมมาสมาธิอยู่ในฌาน1 2 3 4เสมอเสมอ ลูกจะไม่พลาดแน่นอน นะศีลสมาธิปัญญามันก็จะอยู่ในลมหายใจนี่แหละ นะคะการทานมันก็จะอยู่ในลมหายใจ จนถึงชีวิตเป็นทานเลยนะ ทานความเจ็บความปวดนี่แหละมันทานมันเจ็บมายิ้มให้มันมันปวดมายิ้มให้มัน โรคภัยไข้เจ็บที่เราเป็นมาตั้งแต่รู้สึกความรู้สึกตัวมาเนี่ย เรามาทานขณะที่เราสูดลมนะคะสูดลมกลั้นลมปล่อยลมนี่นะมันจะได้ใช้หนี้ขนาดนี้แหละ เรารักษามาจนทั้งชีวิตและหมดเงินหมดทองไปอันนั้นรักษาภายนอก รักษาที่ปลายเหตุ จะเป็นมะเร็งโรคเอดส์หรือโรคจิตโรคประสาทโรคความดันอะไรทั้งหลายโรคแปรปรวนอะไรที่หาสาเหตุไม่เจอ เอาลมหายใจรักษาเลยลูกลมหายใจพระพุทธองค์ก็ประทานให้แล้วว่าเป็นยารักษาโรคได้ทุกโรคเลย เป็นยารักษาหนี้กรรมหนี้เวรหลายภพหลายชาติรักษาข้ามภพข้ามชาติได้ นะใช้หนี้กรรมหนี้เวรใช้หนี้บาปอกุศล ใช้หนี้ทรัพย์สินเงินทองนี่ก็ใช้ลมหายใจนี่แหละมันจะมีมหัศจรรย์นั่นเองขอให้ลูกเชื่อมั่นศรัทธาตรงนี้ คำว่าศรัทธาคือมีสัมมาทิฏฐินี่เอง อย่าไปเชื่อแบบงมงายว่าต้อง เซ่นไหว้ภูตผีปีศาจเซ่นไหว้ภูเขาน้ำตกอะไรพวกนั้นอย่า อันนั้นไม่ได้ตัดภพตัดชาติแน่นอนมันมีแต่สร้างกรรมให้ตนเอง ยิ่งเซ่นไหว้ด้วยสัตว์นะคะเอาสัตว์เดรัจฉานมาตัดหัวตัดหางอะไรมาบูชายัญมาเซ่นไหว้ อันนั้นสร้างบาปให้ตนเองไม่มีการหลุดพ้นแน่นอน มีแต่ทางไปอบายภูมินั่นน่ะจะโล่งเตียนเลยนะ ทำทางไปอบายภูมิโล่งเตียนทีเดียวถ้าลูกทำอย่างนี้นะ เซ่นไหว้ด้วย นะอะไรก็แล้วแต่อามิสภายนอกนั่นแหละ แต่เรามาเซ่นไหว้ในจิตในใจเรานี่เองนะคะมายอมรับให้เห็นทุกข์ สูดลมกลั้นลมปล่อยลมให้เห็นทุกข์ก่อน มันเป็นการจัดนั้นจัดสภาชนะของเราให้เตรียมความพร้อมเข้าสู่ธรรมะเบื้องต้นนะ ธรรมะเบื้องต้นที่เราฝึกมาก็คือความถ่อมตนความอ่อนน้อมถ่อมตน ความสันโดษนะคะพอใจในสิ่งที่ตนมี ยินดีในสิ่งที่ตนได้ เราจะมีบ้านเล็กบ้าน ใหญ่ยังไงก็แล้วแต่เราพอใจตรงนั้นเป็นกระต๊อบหรือเป็นเต็นท์กลางอยู่ใต้ต้นไม้ก็ให้พอใจ นอนอยู่ใต้สะพาน นอนอยู่ใต้สลัมก็ให้พอใจตรงนั้นแต่มาสูดลมอันนี้ทุกคนได้เสมอกัน จะพูดที่ยิ่งใหญ่นะคะยิ่งใหญ่มากมายมีสมบัติพัสถานมากมาย สูดลมกลั้นลมปล่อยลมก็เท่ากับเราที่อยู่ในข้างสลัม นะนอนข้างถนนสูดลมกลั้นลมปล่อยลมมีค่าเท่ากันเลย มันได้เท่ากันเลยวิชาพระพุทธเจ้าไม่มีเหลื่อมล้ำต่ำสูงไม่มียศถาบรรดาศักดิ์มีแต่ความรู้สึกมีลมหายใจมีสติสัมปชัญญะนี่นะเห็นยัง จะเป็นหญิงเป็นชายเป็นกระเทยเป็นทอมเป็นดี้หรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ชาติศาสนาไหนก็แล้วแต่ ลมหายใจเป็นสากล ศาสนาคริสต์อิสลามพุทธ หรือว่าศาสนาซิกศาสนาพราหมณ์ ศาสนาฮินดูอะไรก็แล้วแต่หรือไม่มีศาสนามาสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้ม ทำเสมอกันเลยนะทุกคนเสมอกันด้วยลมหายใจ เสมอกันจริงๆเลยไม่มีใครเหลื่อมล้ำต่ำสูงเลย ลมหายใจจึงทำให้คนนะมีความเป็นคนเท่ากัน มีความงดงามมีจิตใจเสมอกันด้วยลมหายใจ ไม่มีอะไรมาเป็นเครื่องหมายบ่งบอกว่ามันแตกต่างกันเพราะลมหายใจนี้เอง ฉะนั้นถ้าลูกจะเข้าสู่ความไม่มีตัวไม่มีตนนะความไม่มีโอหังอหังการมมังการความไม่มีบาปอกุศลทั้งหลาย นะความไม่มีหนี้ไม่มีศีลไม่มี อะไรที่มันบ่งบอกว่าเป็นตัวเป็นตนเรามาสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มเสมอตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้าออก ลูกจะเสมอกันเลยจะเป็นคนที่ไม่มีตัวไม่มีตนนั่นเองเห็นแล้วยังง่ายไหมลูก ง่ายไหมการทำให้ตัวเข้าสู่จิตว่างจิตเกษมจิตนิพพานเนี่ยทำตรงนี้เองนะ มันไม่ต้องไปหาพิธีกรรมพิธีการอะไรทั้งหลายนะ พอเรามาเริ่มสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้าออกศีลสมบูรณ์เลยนะ จะไม่โหดร้ายมือไวใจเร็วพูดปดหมดสติใส่ใครเลยนะ ทั้งตนเองแล้วก็ดูแลตนเองสมบูรณ์เลย ดูแลตนเองไม่เดือดร้อนเลยคนอื่นก็ไม่มีเดือดร้อนเพราะเราด้วย เพราะเราปิดวาจาปิดหูปิดตา จมูกไม่ปิด <laughs> แต่หูนี่มันก็ไม่ปิดหรอกเพราะว่ามันจะมีเสียงเขาเรียกว่าเสียงนิพพานมันจะอยู่ในหูนะ ทุกคนนะจำไว้ขณะที่เราปฏิบัติเนี่ยให้เราไปสังเกตเสียงที่หูด้วย เพราะว่ามันเป็นเสียงความจริงเป็นสัจธรรม เสียงออกหูตรงนี้มันจะเป็นเสียงวิ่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 งหรือเสียงเหมือนเสียงจิ้งหรีดเสียงจักจั่นหรือเสียงไมค์หอนมันจะเสียงเบาๆบางๆเย็นๆอยู่ในหูตลอดเวลาเลยอันนั้นมันไม่ไปไหนนะ ถ้าใครมีสติอยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยเสียงนี้จะอยู่ตลอดเวลา มันจะทำให้เราตื่นรู้เบิกบานขึ้นมาฉับพลันทันทีเลย ใครกลุ้มใจอยู่ทุกข์ใจอยู่เหงาหงอยผิดหวังเศร้าสร้อยไม่มีใครรักไม่มีใครสนใจกลับมาสนใจลมหายใจตรงนี้ เกิดเสียงในหูแล้วเราได้ยินเสียงในหูแล้วเราลืมทุกข์ทั้งทีทันทีเลยแม่พิสูจน์มาหมดแล้วแม่จึงเอามาบอกลูก พิสูจน์มาตรงนี้แหละแม่จึงไม่ง้อให้ใครมาทำอะไรนะคะเพื่อเรา ไม่ต้องการเป็นหนี้ใครด้วยนะคะแม่ทำเพื่อลูกทุกรูปทุกนามเสมอกันทุกชาติทุกศาสนา ไม่เว้นนะคะ ไม่เว้นชาติศาสนาไม่เว้นอะไรทั้งสิ้นทุกศาสนาทุกสถาบัน แม่ทำเพื่อทุกรูปทุกนามให้หลุดพ้นจากทุกข์นั่นเอง และไม่ได้ให้ต้องการให้ใครมาทำเพื่อให้แม่เอาอกเอาใจไม่มี แต่ลูกที่ทำอาหารให้กินนั่นน่ะโอเคอันนั้นน่ะมันก็เป็นบทบาทของแต่ละรูปและนาม แม่ทำหน้าที่ตรงนี้บิณฑบาตนะคะมาเลี้ยงลูกๆและลูกๆก็ทำอาหารให้แม่ทาน นะลูกอีกคนหนึ่งที่มาใหม่ก็ได้ดูแลไม้ดอกไม้ประดับรอบๆบ้าน ตอนนี้ปรับภูมิทัศน์เรียบร้อยสะอาดสะอ้านนะคะโล่งโปร่งเบาสบายเลย แล้วก็ใช้นะคะงบที่ลูกให้มามั่งนะคะคนละเล็กละน้อยแล้วก็ใช้ปัจจัยส่วนตัวของแม่นี่แหละ นะผมก็ได้มาเดือนละเล็กละน้อยนั่นนะคะเป็นเบี้ยบำนาญไม่ถึงหมื่น ก็เอามาใช้ตรงนี้ นะ แต่ว่าทำให้มันสะดวกไม่พอเพียงไหมเราอยู่กันแบบประหยัดมันจึงได้นะคะ เราเดือนเดือนก็ใช้ค่าน้ำค่าไฟไป ค่าโทรศัพท์ไปค่าโสหุ้ยโน่นโน่นนี่นี่ค่ากินค่าอยู่ก็หมดเกลี้ยงทุกเดือนนะคะไม่เหลือบัญชีทุกสักเดือนนะคะ นอกจากลูกให้มาอันนั้นอาจจะมีขึ้นมาบ้าง นะให้มาที่คนละเล็กละน้อยละบาท5 บาท9 บาท10 บาท20 บาทหรือคนละ100อะไรพวกนี้มันก็มีอยู่นะคะ นะถ้าลูกคนไหนมีปัจจัยมากมายเหลือเฟือที่อยากจะทำบุญก็ทำได้ที่นี่ตอนนี้ลูกๆจะตามมาอยู่กับแม่ นะหลายรูปหลายนามอยู่ แม่จะเลี้ยงลูกมากขึ้นนะคะแม่ก็บอกลูกว่ามาเลย ไม่มีสมบัติพัสถานเลยมาเลยเดี๋ยวแม่เลี้ยงเองแม่บิณฑบาตเลี้ยงเอง บิณฑบาตอย่างนี้แหละออกอากาศไม่ต้องอุ้มบาตรไปเหมือนพระเหมือนอะไรพวกนั้นเดี๋ยวมันจะทำให้ วัฒนธรรมประเพณีของเขานะคะ นะ เสียหายเพราะว่าคนเรามันคิดไม่เหมือนกัน ประเพณีเดิมๆเขารัก เคารพพระสงฆ์มากมายจนฝังแน่นในจิตในใจไม่งอนแง่นคลอนแคลนอยู่แล้วนะคะพุทธศาสนิกชนในประเทศไทย อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่รักเคารพพระสงฆ์นะคะส่วนแม่ชีเนี่ยเป็นเรื่องใหม่ นะแม่ชีผู้หญิงที่ลูกมาประกาศธรรมเนี่ยเป็นเรื่องใหม่นอกจากผู้ที่เข้าสู่กระแสอริยะจริงๆผู้ที่เข้าสู่จิตเกษมจิตเสถียรจิตว่างจิตนิพพานนั่นเองจึงจะเห็นคุณค่าของแม่ชีหรือผู้หญิงด้วยกัน อันนี้เป็นอริยะที่แท้จริงเลยนะคะลูกๆที่เห็นคุณค่าของแม่ชีหรือผู้หญิงที่มาประกาศธรรมแล้ว นะถวายปัจจัยสี่ถวายนะเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคอาหารที่อยู่อาศัยพวกนี้เป็นผู้ที่เห็นเข้าสู่อริยะอย่างแท้จริงไม่ได้ทำตามวัฒนธรรมประเพณี แต่เกิดจากจิตภายในจิตอริยะจิตพุทธะนั่นเอง อันนี้แม่เชื่อมั่นว่าลูกที่ให้ทานอะไรแม่มาเนี่ยลูกได้กุศลแรงแน่นอน ครบนะคะครบองค์สามเลยวัตถุปัจจัยที่ลูกหามาก็บริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่แล้วนะคะเป็น เงินเดือนเป็นเงินพิเศษมีเหตุและปัจจัยนะลูกบอกวันนี้ลูกมีเหตุและปัจจัยได้เงินมาอย่างเงี้ยนะ หรือว่าเป็นผู้ที่ทำงานสะอาดบริสุทธิ์หรือเป็นมรดกอันนั้นเป็นเงินสะอาดของลูก แล้วลูกฝึกหัดขัดเกลากับแม่จนเข้าสู่จิตอริยะจิตพุทธะเนี่ยเต็มอกเต็มใจที่ทำกับแม่เนี่ยและไม่ทำกับแม่แล้วก็ลูกๆที่อยู่ตรงนี้ ลูกปลอดภัยแน่นอน 100% เลยไม่ได้เสียหายเปล่าเลยนะจะเป็นกุศลแรงเลย เพราะเราอยู่ในศีลสมาธิปัญญาแม่รับรองตัวเองไม่ต้องมีใครรับรอง อันนี้นะแม่รับรองตัวเองเพราะเกิดจากความรู้สึกภายใน สบายใจได้ใครที่ทำทานกับแม่วัตถุปัจจัยสี่อะไรก็ได้ เมื่อวานนี้ก็คณะนะพ่อช้างแม่หมึกนะคุณวินัยคุณแอล ที่อุปถัมภ์ประถากแม่มาตั้งแต่อยู่ที่วัดพระธาตุเจ้าเรืองแสงนั่นดอยบางเฮือนะ มาดูแลแม่ไปอยู่แจ้ห่มนะคะก็ไปดูแลอุปถัมภ์ประถากมาที่นี่ก็มาดูแลอุปถัมภ์ประถาก นะมาติดมุงลวดให้นะคะมาปรับภูมิทัศน์ช่วยกันนะคะที่อะไรที่ทำได้เขาก็ทำนะคะตรงไหนที่ เรื่อง เมื่อวานก็มาถวายอาหารเพลนะคะอาหารเพลแล้วก็ทาน กันก็พากันทานข้าวกันที่นี่มาติด อะไรนะติด ธงเสมานะคะธงชาติธงเสมาธรรมจักรที่หน้าอาสมหน้าธรรมสถานพัชรลักษณ์ตรงนี้ นะเจ้าของก็อนุญาตให้ใช้ชื่อว่าพัชรลักษณ์ลักษณะที่ ตั้งมั่นแข็งแกร่งลักษณะของจิตนั่นเองจิตมั่นคงจิตตั้งมั่นแน่วแน่จิตอริยะนั่นเอง เจ้าของอาสมแห่งนี้ก็ ไปบวชเป็นภิกษุณีนะคะเตรียมตัวที่จะเข้าสู่ภิกษุณีแล้ว อยู่ที่ตอนนี้อยู่ทุดงคสถานมหาวันที่อำเภอเกาะคา นะคะแต่ก็ศึกษาประจำอยู่ที่ อำเภอจอมทองนะคะที่ ธุดงคสถาน อะไรนะเขาเรียกว่า นิโรธารามนะเป็นครูบาอาจารย์ นะที่นั่นแต่ตอนนี้ ท่านภิกษุณีรุ่งเดือนหรือว่า ชื่อฉายานี้แม่จำไม่ได้ท่านมรณภาพไปแล้วแต่ว่าลูกศิษย์ลูกหา เคารพครูบาอาจารย์สานต่อนะคะอยู่ที่นิโรธารามอำเภอจอมทองนะคะเจ้าของบ้านที่แม่อยู่ตรงนี้แหละ ท่านปรารถนาให้ใช้ตรงนี้เป็นธรรมสถานเพื่ออุทิศกุศลนะคะให้พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ย่าทวดยายทวดปู่ทวด นะคะย่าทวดทั้งหลาย แม่ก็ตั้งอกตั้งใจทำเต็มที่เลยอยู่ในศีลสมาธิปัญญาไม่มีงอนแง่นคลอนแคลน ออกมาแชร์ประสบการณ์อันนี้ก็ด้วยประสบการณ์ข้างในนะคะ ปรารถนาที่จะให้ลูกๆหลุดพ้นจากทุกข์อันนี้เป็นชีวิตเป็นทานเลยไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อยนะ ลูกๆจึงถามแม่ว่าแม่เหนื่อยมั่งไหมหนูเห็นแม่ทำทุกเรื่องเลย นะคะในเรื่องธรรมะทำทุกเรื่องทุกช่องเลยทุกห้องเลย แม่บอกว่าใจสั่งมาแล้วไม่เหนื่อย ร่างกายมีลมหายใจแล้วมันก็ไม่เหนื่อยนะลูก ทุกครั้งเวลาแม่สูดลมกลั้นลมปล่อยลมมันจะสดชื่นขึ้นมาทันทีเลย ไม่มียาอะไรให้แม่นะคะมันต้องมากินยาหลังอาหารก่อนอาหาร นะ แต่มีลมหายใจนะคะเป็นยารักษาจิตและใจของแม่กายของแม่ ไม่เคยมองใครในแง่ร้ายมีแต่ปรารถนาดี แต่ใครทำผิดแม่ก็ตักเตือนด้วยคำรุนแรงไปบ้างก็มีเพื่อกระตุ้นกิเลสให้มันหลุดออกไป <laughs> ก็ขออภัยใครที่เครื่องแม่อยู่ขัดเครื่องหรืออะไรก็แล้วแต่ บางคลิปก็ทำให้มันมีเสียงนะคะด้วยเทคโนโลยีบางทีนี่แม่ก็ไม่ค่อยถนัดไม่เคยเรียนเลย นะแต่ใจสู้นั่นเองใจสั่งมา ออกมาทำนะคะ ห้องแดงห้องฟ้าห้องเขียวอะไรทั้งหลายด้วยประสบการณ์ตนเองเลยนะคะใจรัก มันจึงงูงูปลาปลาไงมีลูกๆคอยลุ้นคอยหนุน <laughs> แนะนำเล็กๆน้อยๆมา ก็ทำให้แม่นะคะมาอยู่หน้าจอให้เห็นทุกวันเลย วันนี้อากาศดีปลอดโปร่งทุกอย่าง นะแม่เลยทำคลิปนะ ไม่อะไรก็แก้ไขละที่มันไม่ดีไปนั่นมันทุกอย่างมันไม่เที่ยงอยู่แล้วมันเป็นไตรลักษณ์ วันนี้มันดีพรุ่งนี้อาจจะไม่ดีนะเราก็จะไม่ทุกข์กับมันนะ ถ้าไม่ดีคอมไม่ดีเราก็ทำงานอื่นก่อน เดี๋ยวพอดีมาแล้วเราก็ทำคลิปต่ออย่างนี้แหละอันไหนมันพังเราก็ซ่อมแซมเสีย ไม่เห็นทุกข์เลยนะลูกไม่เห็นทุกข์เลย เหนื่อยก็ไม่เหนื่อยด้วยลูกๆหลายคนบอกแม่นี่เกินไปว่าอย่างนี้นะ ทำอะไรมันมากมายเกินไปแม่บอกไม่มีเกินไปอันนี้เรื่องเล็กเลยพระพุทธองค์ทำมากกว่านี้ พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าพระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลายที่ล่วงหน้าไปแล้วน่ะ ตั้งแต่หลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาหลวงปู่เจี๊ยหลวงตามหาบัวหลวงปู่แหวนหลวงปู่อะไรมากมายหลวงปู่พุทธทาสเห็นไหม พระอาจารย์สมภพอย่างเงี้ยหลวงปู่ไม่อะไรที่แม่ยังไม่ได้กล่าวชื่อนะพระอาจารย์ หลายหลายหลายรูปหลายๆนามสมเด็จพระสังฆราชทุกๆพระองค์ ท่านลำบากกว่าเรามากมายนะลูกทั้งหลายในการกำจัดกิเลส เรานี่เล็กน้อยมาหาว่าทำมากได้ยังไง ลูกอย่ารักตัวเองเกินไปนะคะ ให้ทำให้กิเลสมันหมดไปก่อนการรักตัวเองนี่แสดงว่ายังมีกิเลสอยู่ อย่ามัวถนอมร่างกายอยากให้สวยอยากให้ใสอยากให้อะไรทั้งหลายอันนี้แสดงว่ามีกิเลสอยู่นะ ยังมีตัวมีตนอยู่เลย แม่นี่ไม่เคยเลยนะคะที่ว่าจะกลัวว่าไม่สวยไม่งามกลัวผิวไม่ใส มันก็ไม่มีสิวของมันมานะ ตั้งแต่แม่ประพฤติปฏิบัติธรรมมาเนี่ยสิวหายหมดเลย ฝ้าก็หายสิวก็หายนะ มันเป็นอย่างนี้นะร่างกายแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บนี้ไม่เหลือเลยหมดแล้วนะคะ ไม่เป็นอะไรเลยนี่แหละ เรียกว่าเราทำ เตรียมตัวให้เข้าสู่ธรรมะเบื้องต้นนะคะความอ่อนน้อมถ่อมตนความสันโดษความกตัญญู ฟังธรรมตามกาลนี่ก็เป็นการเตรียมความพร้อมสู่ธรรมะเบื้องต้นนั่นเองค่ะ ขอให้ลูกทุกรูปทุกนามนะคะขยันนะคะขยันขันแข็งอย่าเห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อยทำให้กิเลสมันดับแล้วลูกจะอิสระจากทุกข์แน่นอนค่ะเป็นมงคลสูงสุดทีเดียว